การพูดจะพูดยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะสิ้นจบได้เพียงเป็นแนะแนว คำพูดเพื่อเป็นการผูกศรัทธาเท่านั้นเอง แต่ความจริงแล้วมัน ตัวปฏิบัตินี่สำคัญ คือปฏิบัติเราพูดกันว่าปฏิบัติวันนี้ก็มีพระอะไรพระ นี่เราก็จำไม่ได้จะเป็นคนอินเดีย มาสององค์ มาจากวัดมหาธาตุมาเรียนหนังสืออยู่ที่นั่น อยากมาขอฝึกกรรมฐานมาจาก3 เดือน นี่ คนมันได้เรียน จบแล้วมันก็ยังมีความสงสัยเรื่องการปฏิบัติ คำว่าปฏิบัตินี่มันก็หลายอย่างบางคนก็ปฏิบัติกรรมฐาน บางคนก็ต้องรับศีลบางคนก็ต้องให้ทาน มันหลายอย่าง แต่ สรุปเนื้อหาสาระธรรมะจริงๆแล้วก็ คือมาแก้ไขปัญหาที่ความยุ่งยาก ความยุ่งยากหมายถึงอะไรคือความทุกข์ความเดือดร้อนความสับสนวุ่นวายนี่แหละ แม้เราจะเรียน ทางธรรมะเนี่ยว่า นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกจน ได้ปริญญา2 3 ถึง 9 ประโยคก็มีความหมายจะมาแก้ปัญหาตัวเอง วันนี้ทางโลกก็เช่นเดียวกัน เรียนตั้งแต่ป.1 ถึงป.4 แล้วก็ม.6 แล้วก็ ถึงปริญญาตรีปริญญาโทถึงปริญญาเอกก็เรียกว่าด็อกเตอร์ก็จะมาแก้ปัญหาเรื่องความ ทุกข์ ความสับสนวุ่นวายถ้าพูดภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าเซ็ง แต่ความจริงละบ้านเราก็เรียกว่าทุกข์เหมือนกัน ความเซ็งกับความเบื่อหน่ายใช่ไหม เป็นยังไงครับผมความเบื่อหน่ายในการงานใช่ไหม เบื่อหน่ายในชีวิตตัวเอง ฉะนั้นจึงควรทำกรรมฐาน บางคนไปเรียนหนังสือเคยสอบรายได้ เที่ยวนี้สอบไม่ได้ไม่ได้เสียใจเลยบัดนี้ ความเสียใจก็คิดน้อยเนื้อต่ำใจเบื่อหน่ายชีวิตตัวเองบางคน ก็เลยเป็นทุกข์บางคนเคยเรียนมาสอบไม่ได้เลย สอบกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ได้ ก็เบื่อหน่ายมันเห็นเพื่อนเพื่อนเขาได้เราไม่ได้ บางคนเรียนสอบมาได้มันทุกคนได้มัน ไปสอบสมัครงานเรียกว่าจำนวนเขาจะเอาคนงานกันจาก10 คนมีคนไปสมัครงานอย่างน้อยก็ต้อง20 คนหรือ100 คน เมื่อสอบไม่ได้ก็เสียกันน้อยเนื้อต่ำใจเข้าไปเนี่ย อันนี้มีแต่ล้วนและมีแต่ทุกข์ เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วครับเป็นคนซึมซาไปหรือซึมเศร้า ทางนี้เรียกว่าอย่างไรซึมเศร้าหรือ
ซึมเศร้า
ซึมเศร้า บ้านเราก็เรียกว่าคนเงอะงะ ซึมซาอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรนะพูดแล้วไม่รู้เรื่องอ่ะ เนี่ยมันก็เสียอะไร ดังนั้นจึงว่า หลักพุทธศาสนานี่สอนไปให้คนมาแก้ปัญหาตัวเองทั้งสังคม เรียกความเงอะงะ ซึม ซาเนี่ยซึมเศร้านั้นจะไม่มีไม่เกิดขึ้น เรื่องความที่ว่า เงอะงะอย่างที่บ้านหลวงพ่อเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่ามันรู้ทันเหตุการณ์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนทำการกระทำแบบนี้เรียกว่าสมถกรรมฐาน สมถกรรมฐานนั่นเรียกว่าทำให้สงบจิต สงบใจ จะทำวิธีใดก็ตามให้มันสงบจิตสงบใจแล้วทุกคนก็ต้องการความสงบ ไปอยู่ที่ไหนมันก็เดือดร้อนมันไม่สงบ ไปทำสมถกรรมฐานก็เช่นเดียวกัน สงบแต่เมื่อในขณะที่เรานั่งอยู่คนเดียว เราไม่ต้องพูดต้องคุยใครหลับตาอยู่อย่างนี้ภาวนา จะหายใจเข้าก็ได้จะหายใจออกก็ได้สั้นยาวหรือลมหยาบละเอียด แล้วแต่เราจะรู้เราจะพูดครูบาอาจารย์สอนยังไงก็ต้องพูดไป บางคนก็พุทโธหายใจเข้าออก พุทโธอย่างนี้ก็มีหรือว่าสัมมาอรหังก็มี นับ1 2 3ก็มีอันนี้เป็นวิธีทั้งนั้น แต่ไม่ใช่เป็นตัวจริงเป็นวิธีเหมือนกับเราที่จะไปเรียนหนังสือครูให้จับสอ จับกระดาษมาให้อันนี้ยังไม่ใช่ทำเป็นนะเพียงครูแนะนำวิธีจับสออย่างนี้เอากระดาษมาวางอย่างนี้ก่อนเขียนไป เขียนแต่ก็ยังไม่เป็นไม่รู้เรื่องอย่างนี้เป็นวิธีทั้งนั้น ดังนั้น ที่พูดมาเนี่ยเป็นวิธีทำให้ใจสงบเท่านั้นแต่จิตใจไม่สงบ บางคนก็ทุกข์ เพราะความคิดเนี่ย แต่ความจริงแล้วพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องความสงบนี้สงบอย่างเดียวถ้าสงบอีกอย่างหนึ่งสงบแบบไม่รู้ สงบแบบหนึ่งสงบแบบรู้สงบแบบไม่รู้เขาเรียกว่าสมถกรรมฐานเป็นอุบายสงบจิตสงบแบบรู้เนี่ยมันสงบคนละเรื่องกัน สงบแบบรู้เนี่ยไม่ใช่ต้องการกับที่ว่าจิตสงบคือสงบแบบปัญญา สงบจากความหลงผิดสงบจากโทสะสงบจากโมหะสงบจากโลภะ หรือสงบจากความไม่รู้ คือมันรู้แล้วมันต้องสงบ ถ้าไม่รู้ก็ต้องยังไม่สงบ เมื่อขณะให้อย่างนี้ให้มีความรู้สึกตัวรู้สึกตัวนี่ไม่ใช่ว่ารู้พลิกมือขึ้นไม่ใช่อย่างนั้น ให้รู้สึกลงไปมันไหวขึ้นมาให้รู้สึกตามความมันเคลื่อนไป มันหยุดก็ให้มันรู้สึกทันทีมันหยุด มันไหวไปให้รู้สึกอันนี้เรียกว่า สงบ สงบแบบรู้สึกอันนี้เบื้องต้นเรียกเป็นการเจริญพัฒนาก็ได้เจริญก็ได้ พัฒนาก็หมายถึงเราทำให้ทิ้งที่มันไม่ดีแต่ต้องแก้เพื่อพัฒนาให้มันดีขึ้น บัดนี้คำว่าเจริญก็ทำให้มากขึ้นเมื่อทำมากๆจะเป็นยังไง ไม่ต้องรู้ล่วงหน้า รับรองว่าคนทำอย่างนี้ทำให้ติดต่อสม่ำเสมอกันจริงๆแล้ว ให้เวลา90 วัน ทุกข์จะลดน้อยไป ถึงไม่หมดก็ลดน้อยไปจริงๆความสงสัยลังเลก็จะหมดไปและความไม่สงสัยลังเลก็จะมากขึ้น เมื่อความรู้แจ้งเห็นจริงมากขึ้นมากขึ้นความไม่รู้ก็หายไปเอง เมื่อความไม่รู้หายไปหมดแล้วมีแต่ความรู้ คำว่าความรู้ท่านเรียกว่าสติ สมาธิปัญญาล้วนๆเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าสติสมาธิปัญญาล้วนๆนี่มีความหมายยังไงเราไม่รู้ คือว่าสติสมาธิปัญญาล้วนๆคือมีตั้งแต่ของล้วนๆไม่ใช่ของปลอมแปลง ไม่ใช่เป็นของหลอกลวงคำว่าล้วนๆเนี่ยหมายถึงว่ารู้ก็รู้จริงๆเป็นวิธีมันเป็นอย่างนี้อานิสงส์ของมัน แต่อานิสงส์อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าตายแล้วจึงจะได้รับไม่ได้หมายคือว่ารับผลตั้งแต่เมื่อ ยังมีลมหายใจในขณะที่ทำนี่เอง ที่ว่าโอ้วิธีนี้คือเป็นวิธีที่ เอามาใช้กับชีวิตจริงๆ เช่นเราทำบุญก็ตาม ปรารถนาเอาบุญแต่ไม่เคยรู้ว่าบุญคืออะไรไม่เคยรู้ รักษาศีลก็ ไปงดเว้นอย่างนี้แต่ ดีแต่มันไม่รู้ ความจริงแล้วบุญ เหมือนกับที่เราอยู่ที่สว่าง สามารถจะมองเห็น ด้วยสายตาไกลๆอย่างนี้เปรียบอีกอย่างหนึ่งก็คือหนักที่แรกเราหนัก เมื่อมารู้ของจริงนะมันเบาขึ้นมา อย่างนี้ก็ได้ มันเป็นเรื่องสมมติอย่างว่าเป็นหน้าที่ทุกคนเจริญได้เรื่องนี้ ไม่ใช่จะยกให้พระสงฆ์องค์เจ้าหรือไม่ได้ยกให้ใครๆทั้งหมดเป็นสิทธิ์ที่ทุกคนทำได้อันนี้แต่แล้วบุคคลคนที่จะทำนั่นน่ะ จะทำจริงไหมหรือทำไม่จริง ถ้าทำไม่จริงก็ได้ของไม่จริงไป ถ้าทำจริงก็ต้องได้ของจริงไป ของจริงคืออะไรคือความรู้นี่แหละ แต่ความรู้นี่แหละจะหยิบยื่นให้คนนั้นคนนี้ไม่ได้จึงว่าการทำบุญดีแล้วแต่ว่าจะให้คนอื่นเอาให้เราไม่ได้ อันนี้เป็นวิธีทำจังหวะ ให้มันไปตรงกับอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหว อิริยาบถทั้งสี่คือยืนเดินนั่งนอนนั้นเอาไว้แล้ววันนี้คือจะพูดโดยเฉพาะเป็นวิธีปฏิบัติวันนี้ท่านสอนเวลานั่งอย่างนี้ มันเจ็บแข้งเจ็บขาหรือปวดหลังปวดเอวเปลี่ยนได้ อันนี้เรียกว่าสัญชาตญาณสัตว์มันก็ทำได้ คนก็ต้องทำได้ใครๆทำได้แต่ว่าการกระทำแบบนี้คือมันมีจังหวะคือไม่ให้มันหลง ทำดีๆแล้วก็ไม่ให้หลงเมื่อมันไม่หลงแล้วก็แสดงว่าเราชำนาญในการทำจังหวะ
ทำอย่างนี้จิตใจมันก็ไม่ฟุ้งกว่าซ่านนะ
ฟุ้งก็แล้วไป
คอยระวังมันอยู่
ไม่ต้องระวังให้มันฟุ้งมันยิ่งฟุ้งก็ยิ่งดี ที่วิธีไม่ใช่ให้สงบแต่มันสงบอีกแบบหนึ่ง ทำอยู่ในบ้านอะไรแบบนี้ ให้มันรู้สึกตัว พอที่มันคิดรู้สึกแล้วให้มันก็จะมาอยู่ในตัวนี้ ทำอย่างนี้พอที่มันคิดปุ๊บเราก็คิดก็รู้สึกแต่ให้มันรู้ ให้มันรู้คิดแต่อย่าไปห้ามของคิด ที่หลวงพ่อพูดแบบเหมือนกับนักมวยให้มันไวที่สุดพอดีมันเรื่องอันนี้ชำนาญแล้วกันแบบนี้ก็จะเดินจงกรมเดินจงกรมที่จะนี้ก็ได้หรือจะคอร์ดแบบนี้ก็ได้เดินไปอย่างนี้ธรรมดาธรรมดาเฮ้ยมันเมื่อยนี่ก็ต้องทำอย่างนี้ก็ได้
เมื่อเวลาเดินจงกรมต้องภาวนาไหมคะ
เอาความรู้สึก
ต้องความรู้
เอารู้สึกก้าวไปก้าวมาให้รู้สึกอย่างนี้ถ้าเราจะอยู่ที่เดียวมันเหนื่อยแล้วก็ต้องทำอย่างนี้ ให้มันรู้ยกขึ้น ลงไป ยกขึ้นลงไปไม่ใช่ไม่ให้บริกรรมให้รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้น เอาเพียงแค่รู้สึกบัดนี้ก็นั่งลงมัน แปลว่าอิริยาบถย่อยเนี่ยทำมันทำให้มันชำนาญ เมื่อทำอย่างนี้แล้วชำนาญแล้วก็ต้อง ยังมีวิธีที่เราจะกล่าวแต่ว่า อันนั้นไม่ต้องเรียนก็ได้ จะทำอย่างนี้ทำให้คล่องตัว ถ้าทำอย่างนี้มีอานิสงส์ เราไม่ต้องว่าถามมันจะเป็นยังไงไม่ต้องถามเพราะเราได้เอาเม็ดพืชลงดินแล้ว เราพรวนดินแล้วเราเอาน้ำไปรดมัน พืชเม็ดนั้นต้องงอกขึ้นมาจริงๆเพราะมันได้ดินได้เอาดินกลบมันไว้แล้วก็ความเย็นความร้อนอบอุ่นขึ้นมาได้ส่วนของเรา แตกดอกขึ้นมา หรือแตกเบี้ยขึ้นมาจะเป็นต้นเป็นลำออกดอกออกผลขึ้นมาให้เราได้รับ อย่างนั้นอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากเราทำจริงๆแล้วมันจะรู้จริงๆเมื่อมันรู้จริงๆแล้วสามารถที่จะเอาไปแนะนำคนอื่นได้ เมื่อคนอื่นได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจอย่างที่เรารู้เราเห็นเราเข้าใจนั้น ก็เรียกว่าอานิสงส์ของเรา ได้ทำงานตามหน้าที่ เรียกว่าเป็นพระได้ ทุกคนเป็นพระได้พระตอนนี้เราพระเป็นผู้สอนคนคือเราสอนเขาให้รู้จริงไม่ใช่สอนให้ตักบาตรตอนเช้า นะ แล้วเอาอาหารไปส่งกลางวันแล้วก็ตอนเช้านะเย็นแล้วตอนน้ำต้มน้ำร้อนจะถวายพระเจ้าพระสงฆ์ไม่ได้สอนแบบ เพียงท่านสอนให้กำหนดรู้ ในอิริยาบถ เขาเข้าใจนะ มันเป็นเพียงแต่ท่านสอนให้รู้กำหนดรู้ในอิริยาบถวันนี้เราไม่ได้กำหนดรู้เลย คือเรายังมากการรู้ลมหายใจเท่านั้น แล้วก็พุทโธ พุทโธนี่มีความหมายพุทโธ ไม่ใช่ว่าพุทโธแล้วนะพุทโธเป็นเราซอกหาตนหาตัวไม่รู้จักอะไร รู้ อันนี้เป็นรูปเนี่ยพูดให้ฟังอีกด้วยนะคิดขึ้นรูป ไม่ใช่รูปคำอย่างนี้ไม่ใช่รูปอย่างนี้ อันนี้รูปคำอันนี้ นี่เป็นรูป รูปกับนามมันไหวพอดีไหวขึ้นเป็นนามกับรูปติดกันนะ รูปนามมันติดกัน รูปธรรมนามธรรมกระทำอยู่นี่เอง รูปโลกนามโลกโลกมันเป็นดินฟ้าอากาศต้นไม้ภูเขาโลกมัน เจ็บหัวปวดท้องเป็นโรคอันนี้โรคทางเนื้อหนังโรคทางกาย โรคทางใจวันนี้ไม่เจ็บหัวไม่ปวดท้องไม่เป็นอะไรแต่ว่าดีใจเสียใจ พอใจไม่พอใจชอบเกลียดชังนี่ว่า ไม่ดี โรคทางใจโรคทางวิญญาณ เมื่อรู้จักอันนี้ก็ต้องสภาพมันเคลื่อนไหวมันเป็นทุกข์ ทุกข์แล้วทนไม่ไหวนั่งนิ่งๆดูนะ เดี๋ยวนี้มันไหวที่ไหนเดี๋ยวนี้เนี่ยมีไหวไม่เริ่มไม่ไหวที่ไหนสงบเลยละ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
นะ
อ๋อ ไหวที่ไหนไม่รู้ ถ้าเรานั่งนิ่งๆจะไม่ให้มันไหวที่ไหนมันพลิบตา
อืม
มันไหลอยู่เรื่อยแต่ว่าเป็นตัวอนิจจัง เขาว่าพัฒนาไม่ได้ตัวนี้ พัฒนาได้ตัวใจ ทุกขังเพราะมันแบกทุกข์อยู่แล้ว ไหวอย่างนี้เป็นทุกข์อนิจจัง ไม่เที่ยงอนัตตาห้ามไม่ได้เพราะมันเป็นไปตามสภาพที่ว่าอันนี้ไม่แน่นอน แต่ความตายแน่นอนเพราะมันจะไหล ไปหาความตายเรื่อยๆใช่ไหมคนเราเกิดมาไม่ควรให้พลาดเราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาทีเดียวเคยได้ยินไหม
อืม
เคยได้ยินไหม เคยได้ยินไหมเกิดมาเนี่ยเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาทีเดียวหมายถึงว่าคนเรามาเกิดเป็นคนเนี่ย อันนี้พูดให้มันชัด เราจะคิดว่าเราจะได้มาเกิดกี่ครั้ง อยากให้เข้าใจอย่าง เราต้องทำให้มันถึงที่สุดของเราอย่างน้อยก็ต้องให้เรารู้นิติภาวะจริงๆเรื่องนี้ ถ้าหากเราไม่รู้จริงๆแล้ว การทำการพูดการคิดนั้น จะไม่ได้ผล ทำอันนี้แหละรู้เข้ารู้เข้ารู้บาปรู้บุญ รู้ดีแล้ววันนี้ มันจะไหวเองมันทำจังหวะมันจะเป็นอย่างนี้นะ สมมติมันจะเป็นอย่างนี้ ซาซาอย่างนี้นานๆมันจะไหวเข้าผู้เดียวมัน
อ๋อ ไวเขาก็ได้อย่างนี้ฮะ
ได้เพราะมันใจมันจะเพ่งลงไปพุ่นแล้วมันนี่แต่เราทำอย่างนี้ไม่ได้ดูมันแต่มันใจมันเพ่งคนเดียวมันจะเป็นคนเดียวมัน ในขณะที่ทำไว้เนี่ยมันแน่น หน้าอกหรือมึนศีรษะเนี่ยรีบไปทำอย่างอื่นทำช้าๆแล้วอย่ามาให้มันรู้สึกตัวนี้แน่นหน้าอกก็อย่ารู้มึนศีรษะก็ส่งกระแสตาไปไกลๆมองถึงมันจะหายอันนี้หายออก เมื่อเรามองอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันหายออกไม่ได้ ให้เข้าใจว่าเราต้องทำสายตาไปไกลๆมองไกลๆอย่างนี้มองขึ้นมองขึ้นไปไกลแล้วเราอันนี้ให้รู้สึกอันนี้มันจะไล่ตัวไม่รู้ออกไป ยกคุณค่าของเรื่องการทำอันนี้นั้นมีประโยชน์มาก คล้ายๆคือว่าเราจะทำเอาสร้างโบสถ์จากหลังนั่นก็ได้ ยังไม่เท่าว่าเราพลิกมือขึ้นนี่ครั้งเดียวรู้สึกตัวนี่ดีกว่าสร้างโบสถ์หลังอื่น และทำไมมันดีทำไมก็เพราะมันรู้เนี่ยสร้างโบสถ์ไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเลยมีแต่แค่ว่าเอาบุญนั่นบุญคืออะไรไม่รู้เลย บุญคือเราแข้งขามือเท้าตา ไม่ พิกลพิการพิกลพิการเข้าใจไหม ไม่พิการคือปลอดภัยเกิดขึ้นมาเป็นสมบัติคนอันนี้มันนี่ครับไม่ดีแล้วเกิดมาเป็นคนพิการ ไม่ได้ผล ดังนั้นอย่าให้มันพลาดจริงๆพวกเราในชีวิตนี้ให้รู้จริงๆ ความรู้อันเนี้ยอย่างนานเอา3 เดือน3 เดือนไม่ใช่ว่าจะนานอย่างนาน3 เดือนต้องรู้เรื่องรูปนาม แต่ทำจริงนะ ช้าไปมาแต่วันนี้เอาให้เวลาอีกเป็น เพียงแต่จริงให้ความโกรธความโลภความหลงความยึดมั่นถือมันลดน้อยลงไปให้เวลาอีก1 ปี ต่อระยะ3 เดือนไปได้อีกปีหนึ่งนะ บัดนี้ก่อนที่เราจะให้รู้จักแยกสมถกรรมฐานหรือแยกศีลออกมาได้ ให้เวลา3 ปี เราจะรู้เราจะเห็นเราจะแยกขึ้นมาจริงๆแต่เจริญสติแบบนี้เจริญแบบอื่นไม่เข้าใจ เมื่อเราแยกบาปแยกบุญแยกพระพุทธเจ้าแยกพระสงฆ์ แยกสมมติแยกอะไรแยกให้หมดเลยแล้วก็ เรียกว่าสมบูรณ์แบบเราทำการทำงานตามหน้าที่ของเราเป็นโยมก็เป็นพระได้ เป็นพระก็เป็นพระได้ จึงว่าจัดเป็นพระอริยบุคคลไม่ใช่เป็นแต่พระอริยสงฆ์คนเดียวอริยสงฆ์อริยบุคคล นี่มันคือกันแต่มันไม่คือกันให้เราศึกษาหลักพุทธศาสนาเข้าใจแบบนี้ ดังนั้นวันนี้ก็ต้องสาธิตเรื่องวิปัสสนาวิปัสสนาแปลว่ารู้ ถ้าไม่รู้อย่างนี้ไม่ใช่เป็นวิปัสสนาวิปัสสนารู้ไม่รู้เนี่ยใครรู้ไม่ต้องถามก็ได้ที่ว่าจิตใจก็ได้ที่ว่านามก็ได้ที่ว่าอะไรก็ได้ที่ว่าตัวตนเนี่ยขันธ์ว่าตัวตนนี่มีตัวกูขึ้นมาแล้วอันนั้น ไม่รู้จักสมมติเลยสมมุติต้องยืมกันมาใช้ตลอดไป ถ้าไม่ยืมสมมุติมาใช้แล้วจะอมปากอมฟันไม่พูดไม่คุยกันไม่ได้หรือจะได้ <laughs> ไม่ได้นะมันต้องยืมสมมติมาพูดกันใช่ไหมวิปัสสนานี่คือว่านี่ รู้ขึ้นมาจริงๆยกขึ้นมานี้วิปัสสนาแปลว่ารู้แจ้ง รู้จริง ต่างเก่าล่วงภาวะเดิมคำว่ารู้แจ้งก็คือรู้ตัวเรารู้จริงก็รู้กำลังเราทำเราพูดเราคิดมันรู้จริง รู้แจ้งรู้จริงต่างเก่า ต่างเก่าแต่เก่ามันไม่รู้ล่วงภาวะเดิมคือว่าล่วงจากภาวะความเป็นปุถุชนเข้ามาสู่ความเป็นอริยบุคคลหรือความเป็นมนุษย์ก็ได้ และจะพูดดังนั้นจึงว่าพระโสดาบันบุคคลนี่จึงมีในคนทุกคน จะสงวนลิขสิทธิ์ไม่ได้ จะเห็นทำแบบนี้ไม่ต้องไปเห็นสีเห็นแสง เห็นนรกสวรรค์ข้างนอกไม่เอา เอากำลังเคลื่อนไหวขึ้นมานี่ให้มันรู้ มันคิดให้มันรู้ เมื่อมันคิดรู้แล้วมันจะพาเราไปกลับขึ้นมาอยู่อันนี้ พอดีมันคิดปุ๊บเราเห็นรู้ เหมือนหนูมีกำลังแรงพอดีหนูตัวน้อยมา จับแรงๆเลยหนูตัวน้อยมันตายทันทีเลยถ้าตัวใหญ่มันก็ยังตายอยู่แล้วเนี่ยเล็บมันเกาะเข้าเลย จะเป็นอย่างอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเรามีสติดีๆมันคิดมาปุ๊บเราจะเห็นมันปั๊บทันทีความคิดมันถูกยุบเลย แต่ไม่ต้องไปสงบอันนี้คือสงบคือว่ามันทำงานไม่ได้ โตคิดตัวนี้มันจะปรุงแต่งไหมมันจะไม่มีอุปทาน เราไปให้ต้องการความสงบคือไปนั่งอย่างนี้แต่มันปรุงเราไม่รู้ หลวงพ่อมันปรุงไม่รู้คือมันไปทุกข์ไปสุข ถ้าเรามาอยู่กับเพื่อนๆหลายคนคนนั้นพูดไม่พอใจเขาเลยมันหนีแล้วเพราะเราไม่ได้ดูมันนี่เองเพราะมันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา มันไหลอยู่ในใจอันนี้ไหล อย่างที่พูดแล้วคือว่า ขันธ์ธาตุทวนกระแสของน้ำมันไม่ไหลไปมันจะทวนกระแสของน้ำพอดีน้ำทวนมันก็ยืนสู้ อ้าวสมมติให้ฟัง เคยเห็นน้ำไหลเชี่ยวเคยเห็นไหมน้ำนองบ้านเราคนเดียวน้ำนองเคยเห็น เคยเห็นไหมหนู ถ้าหากน้ำเชี่ยวเท่าไหร่ก็ตามถ้าหากเรายืนเพียงแค่นี้แหละเราไม่หวั่นไหวเลยนะแข็งตัวนะ ถ้าเรายืนขึ้นมาน้ำลึกขึ้นมาครั้นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว ถ้ามันดึงขึ้นมาแค่นี้แล้ว ทานบางทีก็อาจจะอยู่ไม่ได้ถ้าครึ่งนี้ทานไม่ไหว ทนน้ำมันน้ำจะปลิวไปถ้าจะข้ามไป เดี๋ยวข้ามก็ได้นะว่าอย่างไรเราจะ คลองน้ำไปดิจะมันตัดตรงไปนี่ตัดตรงไม่ได้ เพราะความดันเราไม่มี เพราะว่าสมมติน้ำมันไหลมานี่เราจะข้ามตรงไปนี่ไปไม่ได้นะน้ำเพียงนี้ไปไม่ได้จริงๆน้ำเพียงนี้ไปได้สบาย ถ้าน้ำเพียงนี้เราไปไม่ได้เพราะน้ำมันจะดันเราไปมันไปใต้ทุนอันนี้ก็เหมือนกัน ความคิดที่แรกมันจะเข้าไปในความคิด พอดีเรารู้มากเข้ามาเข้ามันจะคุมสติปัญญามันจะแรงเข้าแรงเข้าความดันมันจะมาคอยเข้าคอยเข้าแล้วก็จะเรียกว่าสมมุติเอาว่าน้ำมันน้อยขึ้นมาแล้วกัน แรงเท่านั้นกันเราก็ไปได้สบายอันนี้ก็เหมือนกัน เราจะไม่ต้องไปขอร้องอ้อนวอนกับใครที่ไหน ไม่มีใครมาทำให้เราเลยจะว่าทำเอง มันไม่ใช่บุญอันนี้ หรือจะว่าบุญก็ได้คำว่าบุญก็ต้องยอดบุญ เป็นยอดบุญแล้ว นี่อันนี้เรียกว่าวิปัสสนาที่คำพูดนั่นนี่เมื่อคนได้รู้อย่างนี้แล้ว เขาได้ต้นทางแล้ว ดังนั้นวันนี้จึงว่าแนะนำวิธีปฏิบัติผลของมันการยกมือขึ้นเอามือไปเอามือมาผลการของมันคือจะมาระงับ โทสะ โมหะโลภะนี่ถ้าใครมีโทสะมาก จะทำลายโทสะก่อนอย่าเห็นโทสะโผล่หน้าขึ้นมาก่อน ถ้าใครมีโมหะมากคนนั้นจะรู้โมหะ ถ้าใครมีโลภะมากก็จะรู้โลภะก่อนเพราะมันจะมาตามลำดับของมัน ดังนั้นโมหะเนี่ยต้องอยู่ตรงกลางเสมอ ต้องอยู่ตรงกลางเสมอดังนั้นพวกเราอย่าให้พลาดจริงๆในชีวิตนี้เอาสวรรค์นิพพานให้ได้ สวรรค์นิพพานก็เป็นของคนธรรมดาธรรมดานี่เองเป็นของมนุษย์ ไม่ใช่เป็นของผีไม่ใช่เป็นของสัตว์เดรัจฉานไม่ใช่เป็นของบุคคลที่ไม่ รู้จักเป็นของบุคคลผู้ที่รู้จัก รู้จักจริงๆเรื่องนี้ไม่ยกเว้น ไม่เป็นของผู้หญิงไม่เป็นของผู้ชาย ไม่เป็นของพระสงฆ์องค์เณรไม่เป็นของใครทั้งหมดเป็นสากล พุทธศาสนาจึงสอนเรื่องสากลให้ทุกคนเอาไปใช้ได้ ถ้าทุกคนเอาไปใช้แล้วโลกนี่ก็สบายราบรื่นไม่ต้องไปสร้างอาวุธพุทธภัณฑ์ให้มาก เพราะทุกคนสงบแล้ว ความสงบนี่จึงว่าคือนิพพาน รู้พยายามทำช้าๆมันรู้ทำอยู่ที่ใดก็ได้ย่อยพระพุทธเจ้าสอนให้เรามีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถย่อยไม่ต้องพูดอิริยาบถทั้งสี่นะ อันนี้อิริยาบถย่อยเนี่ยเราสร้างกัน นี่แล้วพริบตารู้ไหมอย่าไปหลับตา พริบตาลองรู้ไหม
รู้สึกว่าพริบตา
รู้ให้รู้สึกว่าพริบตาทั้งกระพอ
ครับ
เนี่ยทีแรกต้องรู้อันนี้ก่อนแบบนี้หายใจรู้ไหม
หายใจยังไม่รู้ครับ
ต้องพยายามให้มันรู้นี่ อริยสัจสี่คือนี่รู้ พริบตามันรู้ หายใจมันรู้คิดมันรู้มันจะรู้ตัวคิดตัวความคิดเนี่ยเป็นตัวกุศลแล้ว แล้วรู้ความคิดเป็นกุศลเรียกว่าสลาดแล้วเนี่ย บุญมันรู้อันนี้
แล้วเดี๋ยวผมยังไม่ค่อยเข้าใจที่หลวงพ่อพูดว่าอริยสัจสี่อันนี้ทุกข์สมุทัยอะไรที่ต้องแรงนิโรธมรรคอะไร
นิโรธมรรค ทุกข์มีความเคลื่อนไหวทุกข์ สมุทัยทำให้ทุกข์เกิดกับตัวคิดเนี่ย ตัวคิดเป็นตัวสมุทัยอันนี้ทุกข์เนี่ย สมุทัยทำให้กับตัวนึกตัวคิดมันทำให้ทุกข์ให้สุข
สมุทัยก็คือ
ตัวความคิด
ตัวทำให้เกิดทุกข์
นั่นเกิดทุกข์เกิดสุขสุขก็เป็นสมุทัยเราทุกข์ทั้ง ทุกข์ สุขอย่างหนึ่งทุกข์อย่างหนึ่งว่าอันนี้เขาเรียกมืดสีดำกับมืดสีขาวเป็นสุขนั่นเราไม่เข้าใจหรือว่าเรามีความสุขไม่ใช่ทุกข์ อันทุกข์นั่นแท้มันทุกข์หน้าดำหน้าแดง ทุกข์สมุทัยทำให้ทุกข์ มรรค
ทุกข์สมุทัย
มรรค
กับมรรค
มรรคเป็นข้อปฏิบัติ เนี่ยปฏิบัติอันนี้คือปฏิบัตินี่มรรคเป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับทุกข์เนี่ยคือเพื่อว่า นิโรธ ถึงความดับทุกข์นิโรธเป็นคนปฏิบัติธรรมอันนี้ก่อน มรรคแปลว่าธรรมอันนี้ มันมรรคเนี่ยมันพูดมรรคก็รู้สึกตัวบัดนี้มันคิดก็รู้ตัวเป็นมรรค ดูจิตดูใจเราเป็นมรรคนิโรธ นิโรธของความพ้นทุกข์ดับทุกข์ได้คือมันคิดขึ้นมาปุ๊บมันดับลงทันที มันคิดปุ๊บดับลงทันทีเราจะว่านิโรธ เรียกว่าขันธ์ห้า พ้นไปจากการปรุงแต่งหรือขันธ์ห้าหลุดพ้นไปได้ขันธ์ห้ากับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่นะ หลุดพ้นไปจากการปรุงแต่งนี่แหละเพราะว่าขันธ์ห้าหลุดพ้นไม่ใช่ว่าหลุดพ้นไปคืออย่างทางเป็นสิ่งไม่ใช่คือว่าหลุดพ้นคือว่าอันโทสะโมหะโลภะหรือความหลงนั่นมันจะ ไม่ปรุงนะ
ไม่ปรุงแต่ง
นั่นแหละเรียกว่าหลุดพ้น เรื่องพระก็ไปสอนนะแบบนี้เราเพราะนั้นต้องทำบุญก่อน ดีแล้วอันทำบุญเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้ปฏิเสธดีแล้ว บุญหมายถึงอะไรหมายถึงดีแล้วกุศลในบัดนี้ เรากุศลหมายถึงอะไร สลาดนะครับ ของสลาดคือสลาดนี่ไม่ใช่สลาดเรียนหนังสือไม่ใช่ว่าสลาดทำรูปทำอะไรนี่ไม่ใช่สลาดสลาดดูใจเรา สลาดป้องกันไม่ให้มันหลง นี่ว่าจงมีส่วนแบ่งที่ข้าพเจ้าได้กระทำลงไปแล้วในบัดนี้มีส่วนแบ่งเพราะเราทำตาม ถ้าเราไม่ทำตามไม่มีส่วนแบ่งปรารถนามันไม่ได้